มันเช้ามืดนะครับ โอ้โห โอ้โห ไป โอ้โหมีเล็กแล้ว อุ้ย ตัวสวยกว่าเมื่อคืนอีก สวัสดีครับผม สวัสดี FC ท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้จะพาไปเลาะดูเบ็ดนะครับผม ที่ผมแขวนไว้นะครับผมเป็นเบ็ดปลาดุกนะครับ เป็นเหยื่อปลาดุกนะครับ ผมแขวนเบ็ด แขวนนะครับ ริมน้ำนะครับ อยู่ที่แม่น้ำน้อยเหมือนเดิมครับผม ใช่ครับ <coughs> หลังจากที่เมื่อวานนะครับ มาใส่ไว้โดนปลาชะโดไปหนึ่งตัวนะครับ อุ้ย จะ ใส่ไว้ริมๆนี่นะครับผม เป็นไงเป็นไง อยู่นะครับ โอ้โหหลังนี้ ครับท่านผู้ชม ยังดูดิ้นแปลกๆนะครับ หลังเดิมเมื่อวาน เมื่อคืนนะครับ โอ้ ชโด เดี๋ยว เอาอีกแล้วหลังนี้ ผมว่ามันจะมากินปลาเล็กตามที่ว่าเป็น น้ำไหลลงนะครับท่านผู้ชม โบเขาน่าจะเล่นจะนี่ละมีเรือละ ถ้ามีเรือเขาก็ไปอันนี้เลย มันจะมีโม่งน้ำไหลลงอะไรเขาไปใส่ใกล้กัน มีทางป่าใหญ่และป่านี่ ปลาโด โบมาใกล้ โอ้ยบ่เล็กแล้วโบ มันบ่เล็กแล้ว โอ้หันอะไรก็ มันบ่ชัดเนาะ มันเช้ามืดนะครับ โอ้โห ไป โอ้มีเล็กแล้ว เฮ้ย ตัวสวยกว่าเมื่อคืนอีก โอ้โห หลังเดิมแต่อีกตัวนะครับคู่มันนะครับ โอ้ยนี่ครับผม เฮ้ย
เปรี้ยวขึ้นไปบน
สวย ไปขึ้นบนดีกว่า นี่ ครับ เห็นชัดไหม โอ้โอเคครับผม ไปเราไปดูหลังถัดไปครับผม ตรงนั้นยังอยู่นะครับท่านผู้ชม ไม่โดนนะครับ ข้างในยังอยู่นะครับ ไม่มีตัวนะครับผม เดินไปตรงที่ก่อนครับ ไหน
กันอย่ามาปักเข็มแบบ สังเกตกันเอาดีๆ
ถูกต้องแล้วเหรอ
ที่ปักกันนั่นต่ำลงเลย
ฮะนี่
บอกกันหลาย
บอกเอาลงเลย เดี๋ยวนะ เดินลงไปยัง เดินลงไปเลย ถือกล้องไป ปล่อยเดินไปตั้งก็ไม่เห็น อุ้ย แม่ง
มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ <laughs> อุ้ย
ฮะ
เอาละ
เหรอ
ป๋าหลุดไปมันอะหยังมากองนี่อัน หรือว่ามันกิ๋นแล้วติดป๋าไปหวัน มันป๋าเกินเนาะนี่ มันเป๋นเกินเก่าเนี่ย พุดออกจากน้ำมาได้แดน
เป็นเปาะต่อกะ
เออ
ขึ้นมาสูงเหรอ
ขึ้นมาเลยน้ำมาแล้ว
ที่หายมันเลื้อยมาได้ขึ้นแล้วเหรอ
มันเป๋นต่อ เป๋นเกิน มันคล้ายๆ เกินเก่าอะ
แล้วป๋าไปหวันหั้น
บ่ ป๋าแล้วหลุดไปแล้ว มันป๋าไปหวันหั้น
เอาไว้หั้นก่อนก็ได้ น้ำปุ้นเหรอ โอเค รอบนี้ อันนี้เอาไป ไปบ้านครับผม ไม่ได้เอากระสอบมา โอ้โห ถอดยากนะครับ อันโบถอด เออ มีครีมอยู่ครับ บ่เอาออก เฮ้ย นั่นแหละ เอาวางนี่แหละ ประมาณตัวเมื่อคืนนะครับ แต่ดูสั้นกว่านิดนึงครับผม นี่ครับผม สั้นกว่านะครับ อ้วนกว่าอีก ประมาณ 2 โลกว่าๆ เมื่อคืนใหญ่กว่านี้นิดนึงครับ
เข้าไปในเงา
ครับ <coughs> อ้วนกว่าตัวเมื่อคืนนะครับผม แล้วก็ลายก็สวยกว่านะครับ โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ